ก็นี่ก็คือเป็นสถานที่ที่พ่อไสวมาวัด เสาร้อยเก้าต้นนะครับเนาะ ซึ่งมาครั้งแรกก็ได้รับโชคไปตามๆกันใน เอฟ ซี ครับ เสาที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมานะครับ เอฟ ซี นะครับให้เบิ่งครับเด้อเพิ่นสีตั้งขึ้นมาลักษณะนี้นะครับเนาะตั้งจากปูนอิฐก่อขึ้นมาแล้วเพิ่นก็นำเสามาตั้ง ขึ้นเป็นจังซี่ครับ ทุกต้นทุกต้นนะครับเด้อมีหลายระบาดนี้เหลืออยู่ อ่าอีกประมาณ สี่สิบเก้าต้นมาสั่นครับที่กำลังสิตั้งขึ้นกะนี้ใหม่ครับเนาะ ต้นเสา ต้นเสานะครับเนาะถึงเหลือเพิ่นสิต่อออกไปนี่ครับ ต่อออกไปนี่หน่อยนึงนะครับเนาะสี่สิบเก้าต้น ครับ อ่าก็เพิ่นก็เลยว่า อ่า ต้นละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเด้อหรือว่าสีหน่อยสีหลายก็ได้เบิดคือกัน รวบรวมกันมาเนาะครับเนาะ อ่าคือมี เอฟ ซี โทรโทรมาถามพ่อไสวนะครับพ่อไสวตอนนั้นบ่ทันได้ ถามเพิ่นเรื่องการที่ว่าสิ เสา ต้นละเท่าใดเนาะครับเนาะได้ยินแต่เพิ่นเขาเขาว่าสี่สิบเก้าต้นนะครับเนาะ เพิ่นก็สิเปิดกรุ เพิ่นเปิดกรุพญานาค ให้นะครับเนาะเพิ่นสิให้คนละ สามสิบเก้าล้านมีปัญญาเอาบ่ผู้ใดมีปัญญาก็เอาเด้อครับเด้อ คนละสามสิบเก้าล้านเนาะครับเนาะอันนี้คือเพิ่นเทศให้ฟัง ข้าผู้ใดฟังคลิปตอนที่เพิ่นเว้าที่พ่อไสวนำน้ำ ที่ เอฟ ซี ซื้อมา ให้ ให้พ่อไสวเป็น สะพานบุญให้เนาะครับเนาะ กะ สิได้ยินกันเนาะครับเนาะทั้ง เอฟ ซี ทั้ง เยอรมันนะครับแต่กะทั้งเชียงรายนะครับเด้อแล้วก็อีกผู้บอ ประสงค์ออกนามอีกหลายหลายท่านครับที่ให้พ่อไสวเป็นสะพานบุญ ทำบุญอยู่ที่ วัดเสาลอยเก้าต้นนะครับเนาะ วัด เสาลอยเก้าต้นนี้ งวดที่แล้วก็ออกเก้าศูนย์นะครับเนาะเพิ่นว่าพญานาค เปิดกรุให้คนละหนึ่งโกด เท่ากับเก้าสิบล้านนะครับเนาะแล้วก็ยอดผ้าป่า นะครับเด้อยอดผ้าป่า เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อไสวสิพาไปเบิ่งครับว่ามีอะไรแน่นะครับเนาะ ซึ่งงวดก้อนนี่ก็เข่าเต็มๆนะครับ เข่าเต็มๆเก้า ห้าสามนะครับเนาะเพิ่นก็บอกอยู่ยอดผ้าป่า เลขท้ายมันเก้าห้าสามเด้อครับเด้อ นี่คือ สามเก้าห้าครับบัดนี้เพิ่นว่า เลขท้ายเลขท้ายยอดผ้าป่าสามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับเนาะ กะ ต้นในบัญชี เจ็ดเก้าหกศูนย์ นะครับอันนี้นะครับนะ บาทนี้กะ ต้นมาอีกบาทนี้ครับ มาอีกบาทนี้นะครับเนอะเหลืออยู่ที่นี่ครับ ต้นในบัญชี สามศูนย์สามเจ็ดเก้าครับเนาะ แล้วก็ ต้นใน พระวิหารนะครับเนาะ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เพิ่นว่าเอาไว้นี่ครับ ตัวนี้นะครับเด้อ สำหรับ เอฟ ซี เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยแล้ว ก็คือเพิ่นเน้นตัวนี้ครับเพราะว่า เพิ่นฝันเห็นพญานาคนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยเน้น สามเจ็ดเก้าครับให้เนาะครับเนาะแล้วก็เลยบอกว่าให้มา เบิ่งเอานะครับเด้อให้ไปเบิ่งเอา กับ เอฟ ซี ครับเอา เบิ่งไปนะครับนะก็ใช้วิจารณญาณสามศูนย์สามเจ็ดเก้านะครับเนาะ ซึ่งพ่อไสวกะ ได้โทรมาสั่ง เอาไว้ กับ จินดานะครับสามศูนย์เอาไว้แล้วครับ สิบใบครับเนาะครับเนาะแล้วก็ศูนย์สามอีกสิบใบแต่ว่าสามเจ็ดเก้าบ่ทันได้เอาไว้อยู่ครับหาบ่ทันใดๆเนาะครับเนาะ นี่คือ ที่ไปที่มาของ ที่ศาลาแห่งนี้ครับ ครับ กะ สามศูนย์สามเจ็ดเก้านะครับเด้อ ต้นในบัญชีคือ งวดนี้ครับ งวดนี้ต้นในพระวิหารหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์นะครับเนาะ เพิ่นบอกว่า สำหรับงวดนี้นะครับเด้อเพิ่นเปิดกู้ให้แล้ว คนละสามสิบเก้าล้านนะครับ เอฟ ซี ครับสามสิบเก้าล้าน กะจัดไปนะครับเนาะดูที่ พ่อไสวพารวยเรียกที่นี่ว่า วัด เสาร้อยเก้าต้นนะครับนะถึง งวด ที่แรกพ่อไสวมากกะได้ได้เก้าศูนย์ไปนะครับเนาะ สถานที่แห่งนี้กะกำลังเริ่มก่อสร้างเป็นศาลาหลังใหญ่ครับ เพิ่นสิเฮ็ดใหญ่ครับเฮ็ดเพื่อกับ สายบุญทั้งหลายที่เข้ามาปฏิบัติธรรม นะครับ เฮ็ด เป็นที่พักเป็นศาลาหลังใหญ่นะครับเนาะ กะเหลืออีกหลายอย่างครับบ่ทันได้แล้วเสร็จนะครับเด้อ เอฟ ซี ยังอีกหลายอย่างอยู่ครับพ่อนแล้วเสร็จนะครับเนาะคือพูนพื้น กะสิเทขึ้นมาอีกประมาณยี่สิบเซนให้ความหนายี่สิบเซนนะครับเนาะแล้วครับนะ พร้อมกับว่าสิปูกระเบื้องนะกะหลายอย่างอยู่ครับกะสิเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆสายบุญกะ ไหลเข้ามาลังเข้ามาครับมาเรื่อยๆบ่เคยขาดนะครับเนาะ อันนี้ เป็นที่ พ่อไสว
เอาไว้แนว มันมาในประกอบ
ซุ่ม เขาว่าใส่เลย หน่อยเลย
เขาจะเอาไว้คนเบิง
ครับไม่เห็นเป็นมันนั่นนี่นะ
เออเอาไว้คนเบิง คนมากจังสิเด้
เป็นเครื่องประกอบ
คนมากจังสิเขาเฮ็ดจังสิเลยนะ
ครับ
ก็จะถามด้วยกัน
ครับ
แม่ครู่ก็เฮ็ดจังซี่ผิดไผเขาว่า เขาจับอยู่บ่
นี่แหละครับงามดีแล้วครับ
มันเป็นหยังวะเขาน้อยอยากได้นะเหมือนเอาก็ไปหามาตัวของไผของมันเนาะ มาช่วยหมู่เบิ่งเจ้าของเพิ่นสิมาเอาก็แล้ว เจ้าข่อยอยู่นี่ยังบ่อยากได้เนาะมันเอามาให้คนเบิ่งซื่อๆคือตะเกียงว่าซั่นแล้วเจ้ามาเฮ็ดหยังเขาว่าโอ้ยมันก็มีความหมายอย่างนั้นเนาะ
ว่าทางแกแบบนิมิตเอาเลยเบื้องหลดทางพ้นจบพระเป็นแบบวิศวะนี่ อาจารย์อาจารย์ว่าได้จบวิศวะ <laughs> พร้อมกับ
ว่าเบิ่งดูข่อยเฮ็ดจังซี่เขายังหัวขวัญเนี่ย อันเบี้ยวๆเบี้ยวๆก็เอามาเฮ็ดเขาว่าเอ้ามันสิผิดไผว่าซั่น อืมบ่ได้ผิดไผเด้อว่า
งาม มันลงเงาลงมา
อันเนี้ย ก็ทาสีเข้าไปบาง เดี๋ยวแม่ใหญ่สีมามันก็งามแล้วประมาณ
ครับ
เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ใหม่ส่งสิบ่อยากงามปานใดเว้ย เนี่ยพวกกินอยู่จังซี่ก็บ่ถิ่มก็ว่า ยังเอามาตีใส่อยู่เหรอเอาเป็นหยังว่าซั่น
บวกกันนะบวก
กันนั่นกันนี่แล้วแล้ว เขียนเลยสิแล้วเขียนห้างเลยบ่กินแล้ว
โอ้
เอาเอามาให้ เอามาให้จับใส่หันจับใส่หันเนี่ยตอนเราคนที่สองนี่ ก็เอาไปแห่แล้วก็ไปตั้งไว้ข้างนอกฝนฝนมันเสียนิดหน่อยเดี๋ยวไปที่สอง สองเอาไว้แต่นั่งเลย ตั้งภาวนา สองแล้วก็งามเหรอทาสีเลย ต้นนี้ไม่ก็รู้เลยต้น เป็นต้นมันสัตว์
บ่ขึ้นหมดจริง
อันนั้นต้นโอ๊กมันอันนั้นต้นปลายต้นกลางมัน
มามา
ต้นใบพริก
ตัวคิดมือเนาะ
นี่แหละเป็นน้ำข่อยเอามาเฮ็ดอันสลาเนี่ยเขาแพงใหม่ ไม่โกนเขาก็บ่ให้ก็
มา
หนักเลย
ว่าไม่ดูไม่ดูมันโกนข่อยเอามาแล้วข่อยมาเฮ็ดลูกโป่งเฮ็ดลูกโป่งตีเลย พอถวายกุฏิเขาก็
เดี๋ยวไปในอาจจะ
ไปแล้วเอาใจ
วาสนาไผมัน
ตรงที่ แล้วก็มา
อยู่
นี่ออกจากมันตัวนอก นั่งตรงใส่ผ้า
นี่หนูขึ้นเห็นว่า
โอ้ยโดน
เอาเอาขึ้นกันเถื่อนย่ายว่า
ปุยปุย
บ่
ว่าต่ำลงเลยน้อย
อันนี้ผู้อันนี้ผู้เพิ่นให้มาเพิ่นก็ว่าใหญ่ที่สุดนี่
นั่น พูด
เมื่อกี้ต่ำลงเลยน้อยแล้ว
ผู้คนสิมีวาสนา
นี่แหละเนี่ยเพิ่นเพิ่นว่าใหญ่ที่สุดแต่เพิ่นให้มา
มีเกียร์สาม
ปัญหามาตั้งแล้วโอ้ของผมน้อยกว่าหมู่ นั่นแล้วเขาเอาตัวรุ่นใหญ่มาให้เจ้าของตัวรุ่นน้อย
จะได้ยกขึ้นบ่ล่ะอา
แบบนี้ใช่ แบบนี้ใช่
แต่แนวยิ่งครับ
ลองมันดู
แต่ว่ายิง
สิเรียกว่าเป็นหยังบ่เป็นดอก
แต่ว่ายิงไว้ เกี่ยวเปลือกมันไว้ อยู่ ตะปูสองนะ ปูสอง
แล้วก็ เขาเมื่อบ่ดีอย่างเงี้ย
เคยเห็นไปอยู่
เขาเมื่อมันหยกแล้วอะไรอยู่แล้ว
ไปบ้านไปบ้านของเจ้าบ่าว เคยเห็นเราสองเอาตัวเปลือก ลงไปใส่ ใส่ เพราะเราเห็นมองในเวทีเราได้อยู่ข้างใต้ดิน เวทีน้ำก็สองเรายังอยู่ข้างใต้
เอา
มันก็เลยสะเทือนมาเพื่อนอยู่ที่เรียนน้ำในก็เลย
เป็นเรื่องบุญวาสนา
เทแล้วสองปีมันก็กันว่า
เพียงแต่เดียว
อ่านี่ก็คือเพิ่นกำลังเสี่ยง การยกเด้อครับเด้อคุณแม่กำลังเสี่ยงการยก
ลองมัน
เพิ่นยกหินเสี่ยงทายครับแต่นี่ คุณแม่เพิ่นยกหินเสี่ยงทายเบิ่งเอาเนาะครับตัวว่าสิ
ในที่เขาก็หาไว้เพียง
ขึ้นบ่สิได้โชคได้ลาภบ่เนาะครับเนาะ
ปริหาร ประกาศเช่าบัตร
ขอลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเหมือนเด้อแม่เด้อ
แต่ก่อนผมอยู่เนี่ยผมไม่เคย
แจกลูกแจกหลานรถ
ผมรู้จักเป็นอย่างนี้ แต่ไหนลูกหลานเลยเป็นเศรษฐีกันหมด พอเขาอยู่นี่เขาก็ต้องการอย่างนั้น
เอาเบิ่งไปนะครับเนาะ เพิ่นว่าปู่เพิ่นก็สิสร้าง ปู่เพิ่นอยากสร้างนะครับเนาะ เพิ่นสิให้ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างศาลาให้แล้วนะครับเด้อ
มีความหมายว่ามีประวัติ ไม่มันป่ามันแต่เครื่องเดียวเขาที่เขาตัน
สร้างศาลาให้แล้วเพิ่นก็อยากสร้างนำเฮาก็เป็น
เรื่องเขา
กายหยาบนะครับเนาะ
ง่ายเขาตัดตัด
เป็นผู้
ตัดสด
สะพานบุญให้กับเพิ่นกับปู่เด้อครับเด้อ
ง่ายกว่านี้
เฮาเป็นกายหยาบเฮาก็ต้องสร้างบุญอนุโมทนาบุญ
ย้าย
ไปให้กับ
เอาไปเสา
ผู้เพิ่น ให้ทรัพย์มาครับ
เรื่องดอกไม้มันป่า
เพิ่นให้ทรัพย์เฮามาเฮาก็อนุโมทนาบุญสร้างบุญ
เอาไปสั่น
ให้เพิ่นนะครับเนาะเฮาก็สิได้บุญไปพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี ครับ
ไปสั่นแล้วก็
เอา นะครับ
ก็เฮ็ดคือกันก็มันย่อบ่ขึ้น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของพ่อไสวพารวยจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ทำบุญไปนำกัน ขออนุโมทนาร่วมบุญกับ เอฟ ซี ทุกคนสาธุสาธุ
ก็ถามยังคู่ประเทศ
ก็ขอจบคลิป
บัญชี
ไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามครับ
ไปนำเพิ่น